ได้หลักฐานนาทีกระทืบมาแล้วนะฮะและก่อนหน้านี้จะเห็นแค่รถไล่แต่นี่คือนาทีธนานพโดน7ตำรวจลุมฮะ
ค่ะ
จะเห็นว่านี่คือสกัดรถผิดคันอย่างที่บอกคันหน้าแหกด่านธนานพเนี่ยคุณผู้ชมฮะโดนเรียกตรวจแอลกอฮอล์แล้วเขาไม่ได้เมาหลังจากนั้นเขาขับออกไปปรากฏว่าเจอตำรวจจับผิดตัวแทนที่มันจะไปจับไอ้คันที่แหกด่านมันมาจับคันธนานพและนี่คือนาทีตอนลุมเพราะเขาบอกว่ายืนยันด้วยยุทธวิธีของตำรวจคำถามก็คือมีพวกไม่ใส่เครื่องแบบด้วยถูกไหมฮะแล้วก็มีคนใส่เครื่องแบบด้วย จะเรียกว่ากระทืบหรือรุมแต่ว่าธนานพกับคุณพ่อเขาซึ่งก็เป็นอดีตตำรวจ
ค่ะ
บอกว่าเขาโดนกระทืบหลักฐานชิ้นนี้คือหลักฐานใหม่นะฮะเพราะตอนลุยหนึ่งแค่เห็นรถไล่ล่ากันเราขออนุญาตเปิดเต็มๆให้คนไทยได้ดูแล้ว7ตำรวจจะอธิบายความยังไงดูนะฮะนี่คือ7คนกระทืบแล้วนะฮะ กระทืบแล้ว อุ้ยขนลุกของจริงป่ะอันนี้ นี่ลุกของจริงเลย คำถามคือเขาไม่ได้เมาคุณทำกับเขาอย่างนี้ได้ยังไง นี่คือหลักฐานสำคัญที่คนไทยควรต้องดูและขอบคุณท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกับท่านผู้การจราจร
ค่ะ
ผู้การนครบาล3ที่สั่งเอาผิดตำรวจ7คน นี่คือนาทีสำคัญนะฮะให้ดูเต็มๆไม่ต้องตัดต่อด้วยและเตะเขาฮะกี่ครั้งแล้วผมจำไม่ได้ คุณผู้ชมฮะเขาไม่ได้เมาคุณจับเขาผิดตัว และไอ้พวกนอกเครื่องแบบเนี่ยมีสิทธิ์ตำรวจเอกกับสิทธิ์ตำรวจโทกล้องคุณก็ไม่กล้าให้เขาดูช่อง8ให้ดูเองฮะ กระทืบแล้วนะฮะ อย่าหาผมโอ้โหพูดไปแล้วก็ขนลุกของจริงเคยได้ยินคำว่าหมู่ใช่ไหม ไม่ใช่ตำรวจ10หมู่นะฮะคุณผู้ชมไปคิดเอา และนี่ฮะคุณทำกับเขาอย่างนี้เหรอฮะ7นายตำรวจ แล้วก็เข้าใจว่าระดับนครบาลคงจะไม่กล้าเปิดภาพนี้แต่ช่อง8จะเปิดให้ฮะ คุณผู้ชมดูแบบไม่ต้องมีเสียง ไหนบอกว่าเขาสู้ฮะ ไหนบอกเขาขัดขืนครับ ดูนะฮะ และเขาน่าจะหมอบแล้วดูภาพไปเรื่อยๆนะยังไม่ต้องเพย์ซ้ำนะยังเหลือเวลาต่อใช่ไหมในภาพคลิปนี้ เพย์ไปเรื่อยๆครับยังไม่ต้องหยุดฮะยังไม่ต้องดีดกลับมาด้วย นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่เราจะเปิดให้ดูยังไงก็ต้องขอบคุณนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่ยอมให้เรื่องนี้เงียบหายไป และเสริมอีกแล้วฮะมาเสริมอีกแล้วนะฮะ นี่ไม่วิทยุสื่อสารกันเลยเหรอวะเนี่ยว่า เฮ้ยผิดตัวเว้ย คุณผู้ชมน้องเขาไม่ได้สู้เลยนะ ไหนบอกเขาต่อสู้ไงฮะ ถ้าเป็นเราเราอาจจะแหกปากถูกไหมฮะ และนี่ฮะลากเข้าไปแล้วนะฮะ นี่คือหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งอย่าลืมมีพรบอุ้มหายนะทุกวันนี้
ค่ะ
อย่าลืมนะแล้วโทษหนักด้วยนะฮะ นี่คือนาทีที่เกิดเรื่องขึ้นซึ่งธนานพกับครอบครัวก็คือคุณพ่อสารวัตรเจี๊ยบ บอกว่าลูกผมโดนกระทืบแต่ยังไม่มีใครเห็นหลักฐาน
อืม
อันนี้คือกำลังหิ้วตัวน้องขึ้นรถ ขอกลับไปใหม่ตอนลุมเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งเอาตั้งแต่ตอนรถเข้าด่านเลยแล้วปิดล้อม ดูนะฮะ ดูนะฮะ เอาบาร์ลงให้หมดครับทีมงานเอาให้เกลี้ยงฮะให้เห็นภาพชัดๆเท่านั้นอย่าเอาอะไรมาขวางตาฮะ นี่ฮะและรถเขาก็จอดอ่ะ
ใช่เพราะว่าเขาเห็นว่าตำรวจไล่มาแล้วก็
นี่ฮะ ไหนบอกว่าคุณว่าเขาสู้
ตบไฟ ค่ะ
ไหนคุณบอกเขาสู้คุณดูดีๆนะเจ็ดตำรวจ
เขาจอด
คุณผู้ชมฮะแล้วตำรวจล้อมเขาอย่างนี้นะฮะ ผมย้ำนี่คือหลักฐานสำคัญในคดีนี้เลยแล้วคุณล้อมดูฮะ
ลากลงจากรถค่ะ
เฮ้ย คุณลากเขาอย่างนี้เลยเหรอคุณตำรวจ และเดี๋ยวดูนะฮะ ไฟมันสะบัดนี่คือกระทืบเขาหรือเปล่า เขาไม่ได้สู้คุณตั้งแต่ต้นเขาหยุดรถตั้งแต่ต้นแต่คุณล็อกเขาแล้วเจ็ดตำรวจ ดูนะฮะ คุณผู้ชมผมเชื่อว่าคนดูลุยชนข่าวเยอะแล้วหลายคนชอบถ่ายคลิปแล้วเอาไปแชร์ได้ฮะเพื่อความเป็นธรรมกับสังคมแล้วต้องย้ำว่านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เขาจะไม่ยอมแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนพวกเราตาสีตาสาทำไมไม่เปิดหลักฐานให้สังคมดูล่ะ เปิดภาพไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมนับเท้าตำรวจนะฮะสะบัดใส่น้องกี่ครั้ง ขอขึ้นจอมอนิเตอร์ให้ผมดูใกล้ๆหน่อยดิทีมงานเปิดอีกจอหนึ่งจอมอนิเตอร์ให้ผมดูหน่อย นี่ฮะ กดแล้วนะฮะและย้ำนะฮะว่าน้องไม่ได้สู้ใช่หรือไม่ และทั้งหมดตอนนี้กำลังกดน้องเตะแล้วนะฮะเตะฮะ เผื่อจำไม่ได้ว่าใครคือสิบตำรวจเอกใครคือสิบตำรวจโทใครคือผู้หมวดดูจากภาพนี้นะฮะ และกดฮะ น้องสู้ยังไงเนี่ย เหมือนกดแล้วนะฮะ ทุกคนทำอะไรอยู่คุณจับผิดตัวไอ้คันแหกด่านมาไปแล้วฮะไอ้คนนี้สลับเข้าไปฮะ เหมือนกับอุ้ยมันเอาเข่าทิ้งลงไปอ่ะเนี่ยไม่เอาเข่ากับตัวทิ้งลงไปฮะ นี่ฮะ
โอ้โหนี่
คุณผู้ชมดูนะฮะไล่ตำรวจคนอื่นมานอนแผ่หลาเหมือนกระทืบเขาเหนื่อยเหรอ อ่ะดู เฮ้ย มันมีคนเหมือนไม่ใส่เสื้อป่ะ มีป่ะหรือใส่เสื้อยืดผมมองไม่เห็น
เหมือนนอกเครื่องแบบหรือเปล่า
นอกเครื่องแบบฮะนอกเครื่องแบบ
อ๋อนี่กระเด็นออกมาอีกคนนึง
หรือเขาสู้แล้วตอนนี้ อ่ะดูนะฮะ
แต่เขาก็ไม่ผิดนะเขา
เขาไม่ผิดฮะ
ไม่ผิดเขาไม่ผิดที่จะต้องสู้อ่ะ
นี่คือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งซึ่ง อย่างที่บอก เราควรจะต้องฟังความทั้งสองข้าง ดูนะฮะ ยุทธวิธีมันคืออะไร นี่ อ่ะ ทั้งหมดนี้
ค่ะ
คือเหตุการณ์และขอย้อนภาพตอนขับรถไล่อ่ะคราวนี้กลับไปดูตอนขับรถไล่ฮะว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะเมย์ไล่เรียงหน่อย
คือมันจะเริ่มมาจากว่ามีตำรวจที่ขับรถกระบะมาคันหนึ่งเหมือนขับแซงหน้ารถของคุณธนานพผู้บาดเจ็บออกมาก่อนนี่เห็นไหมคะพอเขาเห็นปั๊บเขาก็ตบไฟใช่เขาก็ตบไฟเพื่อจะเข้าข้างทางแล้วหลังจากนั้นก็จะมีมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอีก2คันตามมา
เขายอมหยุดเลย ที่เขาบอกว่าเขาจะแหกด่านคุณเห็นไหมว่าเขากบเข้าข้างทางเนี่ย
ใช่
อ้าวแล้วคุณว่าเขาแหกได้ไงถ้าเขาแหกเนี่ยคุณต้องเอะใจว่ามันต้องไปไม่หยุด
ใช่เนี่ยค่ะเขาก็เลยตบไฟเพื่อจะจอด
เขาต่อไปให้ดูด้วยว่าเขาจอดแล้ว
ใช่ค่ะ คือเขาออกจากด่านมาแล้วเพราะตอนเขาตรวจที่ด่านมันไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเขาก็ออกมาตำรวจก็ลากตามมาเขาคงคิดว่าเอ้ยมีอะไรเขาก็เลยจอดข้างทางแต่ปรากฏว่าพอจอดข้างทางปั๊บตำรวจลากตัวเขาลงมาจากรถตามที่เห็นในวงจรปิดเนี่ย
โอ้โห อ่ะทั้งหมดนี้โดนสั่งย้ายเข้ามาส่วนกลางและหลังจากนี้อาจจะต้องถูกดำเนินคดี
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็อย่างที่บอกตำรวจดีๆมีเยอะนะฮะแล้วผมเองก็ยังบอกว่ากับทีมข่าวของเราไม่ได้มีอคติกับตำรวจเราทำงานเนี่ยต้องบอกโคตรดีๆเนี่ยเยอะจริงๆคุณผู้ชมฮะที่แบบไม่ยอมที่แบบให้สังคมเนี่ยเสียหายแต่เคสนี้ก็ต้องให้ดูความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น